คอนแทคเลนส์นะคะ ก็จำเป็นในการใช้ใช่ไหมสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสายตา ทีเนี้ยเราคุยกันว่าต้องใช้ของที่มีคุณภาพได้มาตรฐานถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะนี่ก็เลยมีการไปทลายโกดังคอนแทคเลนส์เถื่อนค่ะ
อืม อืม
ลักลอบนำเข้าไม่มี อย.ไงแม่ยึดของกลางได้นะ ไม่น้อยนะคะ
อืม
กว่า หกหมื่น ชิ้นเลยค่ะ ทางด้านของตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจก็ไปทลายโกดังคอนแทคเลนส์นะคะ ร่วมกันจับกุมนางสาวนาโบได้นะ ที่โกดังไม่มีเลขที่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร สืบเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
อืม
ได้รับแจ้งนะว่าโกดังไม่มีเลขที่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะคะ มีการนำเข้าสินค้าที่น่าเชื่อว่าลักลอบนำเข้าจากต่างประเทศโดยผิดกฎหมายมาจำหน่ายให้กับประชาชน เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะจึงได้สืบสวนทำการขอหมายค้นศาลจังหวัดสมุทรสาครนะคะ เพื่อเข้าตรวจค้นโดยละเอียด แล้วพอเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นเนี่ยก็พบว่านางสาวนาโบคนนี้แสดงตัวว่าเป็นคนดูแลอาคารดังกล่าว แล้วก็เป็นผู้นำตรวจค้นเลย ผลการตรวจค้นค่ะ พบน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์แล้วก็คอนแทคเลนส์เนี่ยจำนวนกว่า
อืม
หกหมื่น ชิ้น มูลค่ากว่าหลายล้านบาท แล้วก็พบด้วยนะว่าเป็นสินค้าที่ลักลอบนำเข้าหนีภาษีจากต่างประเทศจริงค่ะ ทางนางสาวนาโบก็รับนะว่าตนเองเนี่ยนะเป็นเจ้าของสินค้าดังกล่าว แต่
อืม
ไม่สามารถแสดงเอกสารการนำเข้าแล้วก็การชำระภาษีศุลกากรมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ พอไม่มีเอกสารอะไรมาแสดงไงแม่ เจ้าหน้าที่ก็ไปจับกลุ่ม เพราะว่าไม่มีทั้งเอ่อเอกสารการชำระ
อืม
ภาษีศุลกากรนะที่จะมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ แล้วก็เนื่องจากสินค้านี้นะคอนแทคเลนส์เนี่ยก็ต้องขออนุญาตเรื่องของ
อืม
อย.ด้วย
อา
โอ้นี่แหละเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาข้างต้นให้ผู้ต้องหาทราบนะ แล้วก็ทำบันทึกตรวจค้นแล้วก็ยึดสินค้าดังกล่าวไว้เนี่ยนะ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ อันนี้คอนแทคเลนส์เถื่อนนะ ไม่มีอย.
อืมมันมีได้ไงอะ มันเถื่อน
อืมนำเข้าผิดกฎหมายด้วย
เนาะ เพราะว่าไปตรวจให้เขาไปเช็กมันก็ไม่ถูกอะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่นะ
ถ้าเราตรวจสอบก็ไม่ถูก เขาก็เนี่ย
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นคุณต้องดูดี ๆ
ใช่เป็นของใกล้ตัวไง
กับตากับดวงตานี่มันต้องดูดี ๆ ต้องซื้อของที่มันมี
ค่ะ อ
อะไรทุกอย่างเออ
ย. มีมาตรฐานนะคะ
ใช่
มี
ๆ ๆ
นำเข้าถูกต้องอ๋อ
อืม